สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงความรักระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า สิงหาคมของชาวราศีมิถุน คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มิถุนายนถึง สิบสาม กรกฎาคม ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีหรือลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขอให้อ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปการดูดวงความรักโดยรวมของชาวราศีมิถุนทั้งหมด ก็จะมีบางท่านที่ตรง บางท่านที่มีการคลาดเคลื่อน หรือในบางท่านบางกรณีเนี่ยดวงคุณกับคนรักจะมีการสลับการกระทำกัน หรือเรียกว่าตรงกันข้ามกันนะครับ มาดูกันเนาะชาวราศีมิถุนในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ชาวราศีมิถุนในอดีตที่ผ่านมาคุณเลือกเส้นทางที่ค่อนข้างเรียกว่าถูกต้องเลือกการงานการเงินเลือกคนใหม่ๆที่คุณไปคบหาดูใจนะครับเพราะเพียงแต่ว่าคุณออกมาพอคุณเลือกกับสิ่งใหม่ๆแล้วเนี่ยคุณก็รู้สึกว่าเออสิ่งที่คุณเลือกเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้องเพราะมันทำให้คุณมีความสบายใจมีความ happy ดี เพียงแต่ว่าคนคนนั้นของคุณนะที่เคยที่เคยจบที่เคยจบกันไปหรือห่างหายกันไปเนี่ยเขาก็ยัง ยังอยากตามมาวุ่นวายยังอยากตามมาเล่าเล่าหรืออยากตามมานู่นนี่นั่นกับคุณอยู่ ซึ่งคุณก็รู้สึกว่า มาทำไมตอนนี้มาเห็นค่าฉันทำไมตอนนี้ คือตอนนี้เหมือนมันสายไปแล้ว มันมันยุติไปแล้วจะจะมาวุ่นวายทำไม มาเห็นค่าทำไมตอนนี้ นี่คือในอดีตที่ผ่านมาเนาะ แล้วก็ช่วงปัจจุบันแหละเนาะ สามสิบเอ็ดกรกฎาคมเป็นยังไงบ้าง ช่วงนี้สามสิบเอ็ดกรกฎาคมคุณเองก็รู้สึกทำตัวมีความสุข happy ดีเขาเองได้แบบมองคุณห่างๆคุณทำอะไรเขาทำตามคุณไปไหนเขาก็ไปเหมือนกับเหมือนคุณไปตรงเนี้ยเขาทำด้วยคุณโพสต์นู่นโพสต์นี่หรือทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาก็จะทำคล้ายๆคุณเกิดขึ้นนะครับเพื่ออะไรเพื่อให้เพื่อให้รู้ว่าเออเขายังอยากกลับมาอยู่ในชีวิตคุณอยู่นะนะครับเป็นการส่งสัญญาณอย่างหนึ่งนะครับแต่ว่าช่วงนี้เขาเองจะพยายาม เออบางท่านบางคนเนี่ยเจอไม่ได้เจอเขาพยายามทำเลียนแบบทำตามจะมาเจอเขามาพูดทักทายเลยพูดคุยเลยด้วยซ้ำแต่เพียงว่าไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะเป็นการ ตัวทำตัวเลียนแบบมีความสุขเลียนแบบคุณหรือทำหรือจะมาพูดคุยทักทายอะไรก็แล้วแต่นะบางคนบางท่านบางคนโดนไม่เหมือนกันคุณเองจะไม่ค่อยสนใจไม่ว่าจะโดนในรูปแบบไหนคุณจะค่อนข้างเฉยๆไม่มีปฏิกิริยามากไปกว่าแม้มากไปกว่าเดิมนะจะนิ่งๆเฉยๆไป เดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าในใจเอ่อลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันนะครับ มาดูกันเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันนะครับ คือคุณเองก็ไม่อยากกลับไปไม่อยากไปสุงสิงหรอกแต่คุณก็รู้ดีแหละว่าเขาเอง ยังคิดถึงยังรักยังมีความสุขผูกพันกับคุณอยู่ คุณเองก็มีลึกๆ <laughs> บางท่านบางคนนะไม่ใช่ทุกคนมีแอบสมน้ำหน้าด้วยเหมือนกันนะอันนี้คือบางท่านเนาะนะครับเพราะคุณรู้สึกว่าเมื่อก่อนฉันทำไปตั้งเยอะแยะพูดไปเยอะแยะทุ่มเทเยอะแยะทำไมไม่เห็นค่าล่ะที่ตอนนี้จะมาทำให้ฉันหรอมันมันไม่มีค่าแล้วนะมันสายไปแล้วนะครับฉันไม่ได้สนใจในสิ่งที่คุณจะกระทำให้ฉันแล้วนะครับเพราะฉันไม่สนใจอย่างอื่นแล้ว แต่เขาล่ะเขา คิดยังไงต่อตัวคุณเนาะ เขาเองก็รู้สึกว่าโมโหคุณที่คุณทำเหมือนไม่ค่อยสนใจเขาว่านะแล้วก็รู้สึกว่า เออเมื่อก่อนเนี่ยคุณเนี่ยค่อนข้างดีกับเขามากๆเลยตามเขามากๆเลยทำไมตอนนี้เปลี่ยนไปได้ขนาดนี้ทำเหมือนเขาเป็นคนอื่นคนไกลไปซะอย่างนั้นบางทีเขาก็มีความโกรธอยากบ้าอยากอยาก อยากบ้าอยากทำอะไรทำอะไรไม่ดีใส่คุณเลยด้วยซ้ำนะอยากและบางครั้งบางทีอ่ะเขาก็คิดว่าอยากให้คุณกลับกลับมาเป็นเหมือนเก่าที่คุณต้องไปวิ่งตามเขาอะเขาเขาก็ยังอยากให้เป็นแบบนั้นอยู่เนาะบางทีเขาคิดกลับไปถึงกลับไปถึงเรื่องเก่าๆเดี๋ยวไปดูกันครับว่าในอนาคตเนี่ย จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะจ๊ะ เอามาดูกันเนาะไพ่แบ่งเป็นสองชุดนะครับชุดด้านบนเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่หนึ่งถึงเจ็ดสิงหาคมส่วนไพ่ชุดด้านล่างเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่แปดถึงสิบห้าสิงหาคมนะครับโดยปกติเหตุการณ์จะเกิดขึ้นตามช่วงเวลาที่แบ่งมาให้เนาะแต่จะมีชาวราศีมิถุนบางท่านส่วนน้อยเนี่ยที่มีการคลาดเคลื่อนของช่วงเวลาบ้างนะครับ มาดู หนึ่งถึงเจ็ด สิงหาคมเนาะช่วงนี้ชาวมิถุนเป็นยังไงบ้าง หนึ่งถึงเจ็ด สิงหาคมช่วงนี้ชาวมิถุนก็ไม่สนใจเรื่องงานเรื่องเงินหรือเรื่องอะไรธุระปะปังเรื่องส่วนตัวของคุณที่ต้องจัดการเยอะแยะไปหมดเลยอยู่นะครับช่วงนี้คุณต้องมีเรื่องต้องตัดสินใจบางท่านบางคนอาจจะมีการเจ็บป่วยหรือมีเรื่องต้องเดินทางเกิดขึ้นในช่วงนี้นะครับแล้วก็ส่วนเขาเป็นยังไงเขาเองก็ได้แต่มองคุณตามตาละห้อยว่าคุณเป็นยังไงคุณไปไหนคุณทำอะไรอยู่ได้แต่มองตามอยู่ห่างๆคุณเองอ่ะนะครับแล้วบางท่านบางคนเจอเขามาเรียกร้องความสนใจบางท่านบางคนเจอเขามากดไลค์กดแชร์โพสต์เพลงถึงส่งสติ๊กเกอร์ด้วยซ้ำเพื่อเรียกร้องความสนใจจากตัวคุณแต่คุณก็ทำไม่เหมือนไม่สนใจอ่ะนะครับนะแล้วก็ในบางท่านบางคนเนี่ยหนักกว่าเจอเขามาพูดคุยโดยตรงเลยพยายามพุ่งเข้ามาหาเลยนะคุณเองก็จะคุยถ้าเกิดใครประเภทที่เจอเขาพุ่งมาหาพูดมามาพูดคุยด้วยเนี่ยคุณก็จะพูดคุยด้วยปกตินะคุย พูดคุยด้วยแต่ว่าก็ รู้สึก ไม่ได้ให้ใจแล้วก็รู้สึกงงๆว่าอุ้ยทำไมต้องทำขนาดนี้เลยหรอนะนะครับ แล้วก็ระหว่างวันที่แปดถึงสิบห้าสิงหาคมล่ะช่วงนี้เป็นยังไงเนาะแปดถึงสิบห้าสิงหาคมนะครับช่วงนี้คุณเองก็กลับไปสนใจเรื่องคุณเองเหมือนเดิมเรื่องงานเรื่องเงินนะครับนะช่วงนี้คุณเองก็ค่อนข้าง happy มีความสุขดีด้วยซึ่งเขาพอเขาเห็นคุณ happy มีความสุขดีเขาเองก็ทำตัว happy มีความสุขเลียนแบบด้วยเหมือนกันเหมือนคุณทำนู่นทำนี่ ไปนู่นไปนี่เขาจะไปนู่นไปนี่นะด้วยเหมือนกันเพื่อเป็นการเรียกร้องความสนใจจากคุณแต่คุณเองก็ไม่ได้สนใจหรอกคุณเองก็รู้ดีแล้วเขาต้องการให้คุณอะกลับไปยุ่งวุ่นวายหรือกลับไปทักทายหรือถามไถ่คุณนะอะไรเงี้ยเหมือนเขาโพสต์ไปนู่นไปนี่เหมือนจะให้คุณอะกลับไปทักเขาอะไรเงี้ยเกิดขึ้นนะครับเป็นการเรียกร้องความสนใจแต่คุณทำไหมคุณก็ไม่ได้ทำคุณไม่ได้สนใจนะ ครับเขาก็เท่ากับการความพยายามเขาค่อนข้างสูญเปล่า ก็จบการดูดวงความรักของชาวราศีเมถุนไว้แค่นี้เนาะชาวราศีเมถุนท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็ add ไลน์มาได้นะครับจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้นะจ๊ะคลิปนี้ลาไปก่อนเนาะ